รางวัลของคุณก็คือได้นั่ง private jet หรือเครื่องบินส่วนตัว
บอกเลยว่าเลือกไม่ผิดซื้อหวยก็เหมือนซื้อถูกอะค่ะ
รัมปะปัมดะรัมปัมปัมอุ้ยสวัสดีค่ะพริกเผ็ดเองนะคะไม่ใช่นักร้องดำชมพูที่ไหนวันนี้พริกเผ็ดนะคะก็มีลามนมลิกพุกที่แลบซุปรากมุกมานำเสนอค่ะคือน้ำพริกนรกจาก Hell's Kitchen อร่อยแซ่บมากเพียงแค่ใส่ไปในเมนูจานเด็ดของคุณอย่างวันนี้นะคะพริกมีพร่าหอยนางรมสุดแซ่บหอยตัวใหญ่ๆจากสุราษฎร์เพียงแค่ใส่น้ำพริกนรกของเราลงไปจานของคุณเนี่ยก็ยิ่งแซ่บยิ่งหอมอร่อยขึ้นมาเลยค่ะ อร่อยเผ็ดสมชื่อเผ็ดจริงๆแลบซุปรากมุกค่ะ
ตามหาน้ำพริกจากครัวนรกได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Hell's Kitchen Thailand และ h e l i c o n i a Shop ที่ Lazada Shopee TikTok และ Line แอด
บอกเลยว่าอร่อยแซ่บรากมุกจริงๆค่ะพริก confirm